แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขเถิด
ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขเถิด
ทีนี้เราไปฐานของเราเองนะ อิหิตาเมตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปานนารโสยถามณิโชติระโสยถาภิวาทานาสิริสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเอวังโหนตุกุศลยิ่งงามจงได้โชคดีมีสุขโชคดีมีสุขจาก ก็ เรื่องสติสัมปชัญญะนะ ที่ถอดรองเท้าเนี่ยที่พระฝึก อย่างเงี้ยพระฝึกเจริญสติสัมปชัญญะทุกย่างก้าว
ครับ
ไม่ใช่ชาวบ้านจะต้องทำตามชาวบ้านมีรองเท้าดีอยู่แล้วทีนี้แต่ให้เราพิจารณาก่อนว่าเราจะทำอะไรอะไร
ครับ
ทุกอย่างสติคือการนึก ควรหรือไม่ทีนี้สัมปชัญญะคือกายของเรานะเอามือลงได้ละ กายของเรายืนเดินนั่งนอนอิริยาบถน้อยใหญ่ ให้รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่นี่คือการนี่คือการเจริญสัมปชัญญะอย่างเราขับรถเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้งานเตรียมให้พร้อมกายพร้อม เรียกสัมปชัญญะเจริญสัมปชัญญะ <coughs> ทีนี้ถ้า ถ้าเราลืม เราบอกตัวเองว่าอย่าลืมนะนี่คือการเจริญสติสัมปชัญญะคือพร้อมหรือยังนี่คือการเจริญสัมปชัญญะต้องทำไปพร้อมๆกันนั่นแหละ
ได้ครับ
ทีนี้ปัญญาคือการพิจารณาไตร่ตรองให้ควรก่อนว่าควรหรือไม่ในที่ต่างๆอย่างถอดรองเท้านี่นะ
อ๋อ
ก็มีอะไรถามไหม
ครับ
มีอะไรถามไหม
มีอะไรถามไหม ไม่ หลวง หลวงพ่อไปไหนครับ
อ๋อถามแค่นี้นะ
แค่นี้
ตั้งใจเดินให้ได้สามสิบวันลงใต้
โอ้โฮ ลงใต้เลย
เออทีนี้คือการฝึก ฝึกอย่างนี้คือ ฝึกสร้างบารมีนะสัจจะบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีปัญญาบารมีและการอธิษฐานอย่างของโยมเนี่ยเรียกทานบารมี
อ๋อ
นะ บุญสำเร็จด้วยการให้ ก็สารพัดที่เราจะให้อ่ะที่มันเป็นประโยชน์อ่ะเป็นประโยชน์เป็นทานบารมีทั้งสิ้นนะ ดัง ทำไมเราถึงถอดรองเท้าขอถาม
ให้
มันเห็นมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
นั่นคือทำตามกันโดยความโง่เขลางมงายไม่มีการศึกษาเคยบวชหรือยัง
เขาใช่
เคยบวชเหรอครับเหมือนฝึกสติอะครับว่า
เออทีนี้ ฮะ
ฝึกสติถูกย่างก้าวว่า เรา เราควรย่ำประมาณไหนอะครับ
ก็อันนั้นคือการฝึก ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องฝึกในที่สถานที่อย่างนี้ถ้าเราฝึกก็ต้องให้เตรียมพร้อมก่อนสถานที่นั้นๆ
อ๋อ
ถอดรองเท้าเดินน่ะ
ครับ
เราจะเดินที่มันสมควร
ครับ
พึงศึกษาว่าที่นั่นควรไหมหรือไม่ นี่คือข้อวินัยนะอยู่ในเสขียวัตร
อ๋อ ครับ
แต่มันเป็นกรรมฐานของพระที่จะต้องทำฝึก ถ้าใส่รองเท้าเข้าไปในละแวกบ้านมาก่อนไม่มีรองเท้าใส่ใช่ไหมล่ะ
อา ครับ
ชาวบ้านไม่มีรองเท้าใส่ทีนี้พระอยู่ว่างมีตังก็ไปซื้อมาพระรวยแล้วไปขอเขากินทำไมนี่คือข้อดี
อ๋อ ครับ
ทีนี้พระเจ้า สติเรื่องการขาดสติสัมปชัญญะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถทุกย่างก้าวจะยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถน้อยใหญ่ให้มีสติสัมปชัญญะทุกอย่างอย่างขับรถเนี่ยต้องใช้มากใช่ไหมสติสัมปชัญญะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังพร้อมหรือยังเนี่ย
ครับ
คือการเจริญสติสัมปชัญญะเป็นกรรมฐานของทุกคนนั่นแหละ ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ฝึกจิต ฝึกอารมณ์ดีอารมณ์เสียไม่เอาบอกตัวเองว่าอารมณ์เสียเป็นบาปนั่นคือการเจริญสติ
อืม
สัมปชัญญะคือการกระทำ
ครับ
นะเป็นกรรมด้วย
<chuckles>
ถ้ากุศลคือการฝึกจิตนึกในสิ่งที่ดี
ครับ
ถ้าไม่ดีไม่ทำ ควรหรือไม่ ควรถึงทำไม่ควรไม่ทำ
อืม
ควรเป็นบุญไม่ควรเป็นบาป
ครับ
อย่างนี้บอกจิตตัวเองไงอย่างนี้คือการฝึกทั้งสิ้น อย่างนี้ เป็นการฝึกทุกอย่างเลยนะไม่ใช่ว่า พระพุทธเจ้าไม่มีเหตุผลแล้วนะเราทำตามกันแบบลอยๆแล้วทำตามกันโดยสักว่าทำ
เคยทำแต่ว่าไม่รู้หลักครับ
ในทีนี้ ใช่นี่ก็คือหลงงมงายไง นะ ก็เอาไปคิดพิจารณาหาความจริง ปัญญาคือการพิจารณาหาความจริงที่เจอความจริงแล้วจึงเป็นปัญญาไม่ใช่คิดแล้วคิดไม่ออกเนี่ยคือคิดเฉยๆนะ แต่มันก็เป็นการเจริญความคิดคือไม่ให้สมองเราฝ่อ
อ๋อบริหารสมอง
เนี่ย เออเป็นรักษาสมองของเราไม่ให้เราหลงสติตอนตาย
ครับ
นะฝึกเอาเองนะ
อ๋อ ครับ
ทำไม่ได้หรอกเนี่ยเป็นการเสริมบารมีนี่อะไรอ่ะ
แมสครับหลวงพี่
ก็มีหลายอันแต่เนี่ย มันไม่ได้คุกคีกับใครเลยไง
อ๋อ ครับ
นะก็อนุโมทนานี่คืนนะ
โอ้ ครับ สาธุครับ
แต่นี้สปอนเซอร์มีไหม
สปอนเซอร์ไม่มีค่ะ
ก็น้ำมีเต็มขวดใหญ่แล้วถ้าเอาไปมากก็จะไปไม่ไหว
<chuckles> อ๋อ ครับ
เนาะอาหารถ้าอันเนี้ยมันคงจะพอดีวันนึงเวลาเดียว
ครับ
ก็น้ำนี่คืน
ขอบคุณครับ
ก็อนุโมทนาแล้ว
ครับผม
มันเกินไปเนาะถ้าเอาไปมากก็จะไปไม่ไหวนะ
ครับ
ให้รู้ประมาณในการรับไง
หลว หลวง หลวงพี่อยู่วัดไหนครับ?
ถ้าบอกว่าจะไม่รู้มั้งถ้าบอกจังหวัดอะไรจังหวัดพิษณุโลก
อ๋อ จังหวัดพิษณุโลกเลยครับ
อำเภอวังทองวัดดงคอย
วัดดงข่อย
อืม
หนูอยู่พิจิตรค่ะ
อ๋อครับ
เออแล้วมาทำไมเนี่ยไกลเนี่ย
<chuckles>
มามีครอบครัวมาทำธุรกิจอยู่นี่
เออดีแล้วดีไหมล่ะ
ดีค่ะ
เออก็พระเจ้าสอนนะอย่างนี้การเกินเจริญสติสัมปชัญญะนะประหยัดซื่อสัตย์ขยันอดทนรู้จักทำรู้จักใช้รู้จักเก็บนี่คือธุดงค์ของชาวบ้านของพระต้องสละออกโลภในผ้าโลภในอาหารโลภในที่อยู่อาศัย
อ๋อ
กีดกันกันเรื่องกิจนิมนต์กีดกันกันเรื่องกิจที่อยู่อาศัยเนี่ย พระเหล่านั้นพวกเหล่านั้นนะต้องสมาทานธุดงค์จะออกจาริกมาก็ได้ไม่ไม่ต้องก็ได้ก็รู้จักแบ่งปันอยู่ในวัดนั่นแหละไม่ต้องออกมาให้ลำบากอย่างนี้อย่างนี้เรียกจาริกนะไม่ใช่เดินธุดงค์เดินธุดงค์ไม่มีพระเจ้าไม่ได้บัญญัติ
อืม
นะทีนี้รุ่นหลังเข้ามาบัญญัติว่าเป็นเดินธุดงค์มันก็ได้ถ้าอธิบายฟัง
อ๋อ
นี่ไงขยันขยันเป็นตัวกิเลสอย่างหยาบ เอ้ยไม่ใช่ ขยันเนี่ยเป็นตัว
ขจัด
ขจัดกิเลสอย่างหยาบ
ใช่ไหมโอ้
เพราะทุกคนเกิดมาไม่เคยมีความขยันติดตัวมาหรอก
ใช่ ๆ
ทุกอย่างต้องบังคับหมด การกินเออการเดิน การยืน การนั่ง การนอน ใครขยันเดินบ้าง
ใช่
ใครขยันทำงานบ้าง ใครขยันตื่นเช้าบ้าง ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ <chuckles>
เออแต่นี้เราต้อง
ไม่ใช่ ตื่นเช้ามาขายของ
เออแต่นี้ตัวโดนบังคับใช่ไหม
<chuckles> ด้วยเงิน
เออโดนบังคับด้วยตัวเองว่า
ใช่ค่ะด้วยเงิน
<chuckles>
เป็นภาระหน้าที่
เราต้องอยากได้ไง
ใช
ใช่
ถ้าเราอยากได้เราไม่เราโลภเราอยากได้ทำด้วยตัวเอง
่
ไม่ใช่ไปจี้ไปปล้นไปลักขโมยไปหลอกไปลวงเขากินนะนี่คือสมถะและสันโดษยินดีสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนทำคนควรมีมีด้วยการพยายามของเราเนี่ยพระเจ้าสรรเสริญ แต่ถ้าไปแยกไปโกหกเขาเนี่ยอย่างพระเนี่ยส่วนมากก็คืออเนสนาคือหลอกลวงชาวบ้านกินทั้งหมด
อืม
หมายถึง ถ้าเราไม่พิจารณาก็หาไม่เห็น แต่ถ้าพิจารณาก็เห็นเองแหละแต่นี้ที่พูดไหมหมายถึงให้เจริญปัญญานะ ไม่ใช่ว่าผู้นั้นผู้นี้
อา ครับ
ถ้าเราพูดอย่างนี้มันเป็นการเหมือนว่าเจ็บสีเขาด้วย
ครับ
แต่ทีนี้เราต้องใช้ปัญญาว่าที่พูดมามันจริงไหมเราต้องพิจารณาเอง บุญเกิดจากการกระทำบุญคือเกิดจากความกรุณา บุญสำเร็จด้วยการให้เป็นกรุณา
อ๋อ
บุญเกิดจากการไม่เบียดเบียนคือเมตตา เป็นพรหมวิหารนะพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแต่นี้ถ้ามุทิตาเนี่ยเห็นใครมีความสุขเราอนุโมทนาด้วย นี่คือมุทิตา ถ้าอุเบกขาเราช่วยเหลือเขาเต็มที่แล้วช่วยจนสุดความสามารถแล้ววางเฉยเราช่วยไม่ได้แล้ว นี่อุเบกขา
อืม
นี่คือการเจริญพรหมวิหารและทานมันมีอยู่นั่นศีลก็อยู่นั่น
ครับ
ศีลคือการไม่เบียดเบียนนะ การเจริญปัญญาจึงมีประโยชน์กับเราที่สุดในชีวิตไง เราทำตามปัญญาที่ถูกต้องสิ่งที่ควร นี่คือการเจริญอริยมรรค
ครับ
ทีนี้พูดก็จะมากไป
ครับ <chuckles>
ได้อย่างนี้พอเข้าใจนะต้องทำเองนะ
เขาก็จะครับ
มีอะไรถามไหม
<chuckles>
ทำไมเราถึงไม่ผ่องใส
เพราะเราเครียด ทุกข์ อมทุกข์
เออทีนี้
กังวลอดีต อนาคต
เออทีนี้ทีนี้เราไม่เอาปัจจุบันเราไปเอาอนาคตมั่งไปเอาอดีตมามั่งมาเก็บไว้ทำไม
ปัจจุบัน <chuckles> ครับ
อนาอดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาเลยพระเจ้าสอนไหมเนี้ยเราเอาปัจจุบันทำให้ดีที่สุด วันนี้ทำดีเท่านี้พรุ่งนี้ดีกว่านี้ไหม
อืม
ตั้งใจไว้อย่างนี้คืนนี้ถ้าตั้งจิตได้ชอบ
ครับ อือฮึ
นะมีอะไรถามไม่ได้ถ้าไม่ถาม
ไม่มีแล้วครับ <chuckles>
เออถ้า ถ้าจะคุยจะคุย